ฉันต่อหน้าเลยนะ
ยิ่งแกปากตะไคร้เนี่ยมันน่าฆ่าให้ตายนัก
ไม่ต้องหลบหรอก
ดูให้ดีนะ
ก็กัน นี่จะบอกให้นะมีคนคิดจะฆ่าฉันด้วยมีดมันขว้างมีดใส่ฉันแต่รู้ไหมผลเป็นยังไงผลกลับไปหามัน
โอ้ ยโจ
เอา
แม่งปากศักดิ์สิทธิ์กระดอนกลับมาหาเราจริงๆด้วย
ทำไมถึงคิดฆ่าตัวตาย
กูไม่ได้คิด
เออ
มึงลองปาบ้างสิ
ตัวเออได้
เอาให้โดนนะ
เออ
โอ้โหแม่งโดนกูเต็มเลย
เอาเวน
นี่มึง
โทษทีโทษทีรู้สึกเป็นไงบ้างอะ
รู้สึกว่าถ้ามึงเดินหน้าไปอีกนิดหนึ่งมันจะไปไกลกว่านี้
อ๋อเหรอเอาไม่นะ
เดินหน้าไป
เดินหน้าไปอีกนิดนึงเออ
นิดหนึ่งนะ
เฮ้ย
โอ้มึงจิ้มกูเลย
อยู่ในระหว่างเงินแล้วขว้าง
เฮ้ย
เอา
ใครปาด้ามมีดมาวะ
ด้ามมีดเหรอ แล้วมีดกูไปไหนเอ้า
อยู่ที่กู
มึงเก็บไว้ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เก็บมึงจิ้มกูเมื่อกี้เนี่ย
เอ้าหรือว่ากูขว้างผิดวิธีไม่น่าเป็นไปได้
โอ้ มึงเบาๆหน่อย
โทษ